อีลอน มัสก์ เผยในชีวประวัติเคยขอให้ แอมเบอร์ แต่งคอสเพลย์ชุดเซ็กซี่ แฉเรื่องลับ อีลอน ให้ข้อมูลในหนังสือชีวประวัติของตนเอง เคยขอให้นักแสดงสาว แอมเบอร์ แต่ชุดคอสเพลย์เป็นตัวละครสาวสุดเซ็กซี่จากเกมดัง ขอต้อนรับเข้าสู่ขอบเขตความคิดของ อีลอน มัสก์ นักประดิษฐ์และมหาเศรษฐีเจ้าพ่อนวัตกรรม นักปั่นแห่งวงการโซเชียลหลังมีคนนำเนื้อหาบางส่วนจากในหนังสือชีวประวัติอีลอน มาแชร์บนความลับบนโลกโซเชียลเผยชีวิตส่วนตัวของมหาเศรษฐีตัวพ่อสุดโลดโผน ส่วนหนึ่งจากเนื้อหาในหนังสือชีวประวัติ อีลอน มัสก์ระบุว่าเจ้าตัวเคยขอให้ แอมเบอร์ เฮิร์ด อดีตแฟนสาวที่เคยมีกระแสดราม่านอกใจกับนักแสดงหนุ่มอย่าง จอห์นนี่ เดปป์ ว่าเคยขอให้สาวแอมเบอร์ แต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละคร Mercy จากเกม Overwatch